สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้าน Alizahome กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาดูบ้าน 2 ชั้นนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ขนาดนะคะ3คูณ5แล้วด้านบนนะคะ 2.5คูณ5เมตรนะคะ สวยงามสไตล์แนว loft นะคะ วันนี้มีสีออกเทานะคะ และลายอิฐด้านหน้านะคะ สวยงามมากๆเลย เรียกว่าสวยทุกมุมมองกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลยนะคะ เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะ กดหัวใจคลิกไลค์คลิกแชร์ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ภายในนะคะเรากุฉนวนกันร้อนนะคะ เย็นสบายนะคะ แล้วก็ภายในยังมีการตกแต่งไม้ธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูไม้หรือว่าไม้บันไดนะคะ เราตกแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ให้ได้สไตล์รัสเซียที่เราต้องการเลยนะคะ สีไม้สนสวยๆเลย ทีนี้เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ อุปกรณ์นะคะ ยังเป็นอุปกรณ์สแตนเลสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังจะมีส่วนกระเบื้องนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ สุขภัณฑ์ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ยังเป็นแบรนด์ชั้นนำเหมือนเดิมเลย เรามาดูกันที่ชั้น 2 บ้างค่ะ ชั้น 2 จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ เราทำสีล้อผนังนะคะ แล้วก็ใส่เตียงเนี่ยได้ถึง 5-6 ฟุตเลยนะคะ เรียกว่าใหญ่คุ้มค่าเลยนะคะ กับพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วยังมีนอกชานอีกนะคะ ชอบบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อ Alizahome ได้เลยจ้า